ส่งซันวิตามินพัส,สองฟาร์มเป็ดไข่เจ้าใหญ่เจทิฟเมียแดงจำนวน40ลังค่ะนี่คือภาพส่งของสดสดร้อนๆวันนี้เลยนะคะเต็มรถแบบนี้ทั้งด้านในและด้านนอกของรถเลยค่ะสินค้าผลิตใหม่ตลอดรถใหม่เอี่ยมเลยค่ะรถนี้สต็อกโล่งๆแบบนี้เติมซันวิตามินพัส,สองไปเลยสิคะ40ลังภาพบรรยากาศการส่งของมาให้ชมกันชัดๆนะคะว่าสินค้าของเราขายจริงส่งจริงค่ะและนี่ก็เป็นกล่องของซันวิตามินพัทส,สองที่ฟาร์มเป็ด ็ดมีอยู่นะคะวิตามินช่วยให้เป็ดแข็งแรงสมบูรณ์ไข่ใบใหญ่เปลือกหนาลดความเครียดกระตุ้นการกินอาหารได้เป็นอย่างดีเลยนะคะขอบคุณเจทิปและเฮียแดงมากค่ะที่ใช้สินค้าของพี่ตั้มมานานกว่า7ปีหลานโตเป็นนุ่มๆกันเป็นคนๆไปน่ารักมากเลยค่ะวิตามินบำรุงเป็ดไข่จำชื่อให้ดีๆนะคะซันวิตามินพัส,สอค่ะ1ถุงหนัก1นกิโลวิตามินบำรุงการออกไข่กระตุ้นการไข่โปรดระวังของปลอมของลอกเรียนแบบของแท้ต้อง ทานวิตามินพัส,สองเท่านั้นค่ะ